광복절 คือวันฉลองเอกราชของเกาหลี หรือวันปลดปล่อยประเทศ ตรงกับวันที่ 15 สิงหาคมของทุกปีค่ะ ความหมายของวันนี้เป็นวันที่เกาหลีได้รับเอกราชคืน จากการตกอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น ใน ค.ศ. 1910 ถึง 1945 หลังจากญี่ปุ่นยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่า 광복 แปลว่าการได้เอกราช หรือการฟื้นฟูอิสรภาพ คำว่า 절 แปลว่าวันสำคัญ หรือวันรำลึก ในวันนี้จะมีพิธีแขวนธงชาติเกาหลี หรือแทกึกกี และมีกิจกรรมรำลึกบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยประเทศค่ะ วันสำคัญต่างๆ แต่ละเดือนของเกาหลี หนังสือเล่มนี้มีบอกไว้ดีมากๆ เลยค่ะ แถมยังมีคำศัพท์และบทสนทนาที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีอีกด้วย ถ้าชอบฝากกดติดตามพี่น้ำด้วยนะคะ 감사합니다.